ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวซื้อทุกอย่าง1เพชรเท่านั้นนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัด1เพชรนะครับหรือว่าอยากได้ของฟรีนะครับแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะหรือว่าทุกอย่างในร้าน1เพชรนะครับเนาะถามว่าอยู่ในเซิร์ฟอะไรนะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ beta นั่นเองครับเนาะก็ไม่ใช่เซิร์ฟจริงนะครับและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเราจะมาถล่มกันนะครับเนาะก็คือทุกอย่างในร้าน1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวทางด้านของเซิร์ฟ beta ที่แบบว่าเป็นเซิร์ฟ beta เวียดนามด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่จะไม่มารีวิวเซิร์ฟ beta ในไทยแล้วนะครับเพราะว่าพี่รีวิวไปแล้วนะครับขอรีวิวเซิร์ฟนอกกันบ้างแล้วกันนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟนอกมันจะมีอะไรให้ซื้อบ้างนะครับเนาะเราก็มีของอะไรดีๆนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าอัปเดตใหญ่ที่จะมาถึงนี้นะครับเนาะก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะทุกคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับสำหรับสิ่งของใหม่ๆนะครับก็เรียกได้ว่าจะได้ดูไปในคลิปนี้เลยนะครับและจะได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ถ้ามีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเนาะหรือว่าถ้าตีนเพชรก็ประมาณ500 กว่าเพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ของใหม่ๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับทุกอย่างในร้าน1เพชรจริงๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเชิฟนอกเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะมีทางด้านของอันนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนุกอินซีนะครับเนาะก็เป็นนุกอินซีประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของนี่เลยนะครับเนาะก็คือปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ VSK หรือว่าปืน sniper นั่นเองครับเนาะก็เป็น skin นะครับเนาะก็เป็น skin ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ skin ปืนตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะซื้อได้ในราคา1เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะทุกอย่างในร้าน1เพชรหมดเลยนะครับเนาะซื้อได้1เพชรหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ skin ตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นชองซาร์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็น skin ตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะราคาแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะน่าเล่นมากๆนะครับทุกคนแล้วก็สุดจะจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ VSK เหมือนกันนะครับเนาะ skin ต่อไปอาจจะเป็นทางด้านของ skin แรงนะครับเนาะหรือว่า skin สีทองประมาณนี้นะครับเนาะที่ทุกคนจะได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อม P90 นะครับเนาะสำหรับ P90 ตัวใหม่นะครับก็เป็นสีทองมาประมาณนี้เลยนะครับและพี่ได้ข่าวมาว่าจะมีการแจกฟรีด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็เคียวด้วยนะครับเนาะก็คือจะมีเคียวสีทองนะครับอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะน่าจะอัปเดตเข้ามาทางด้านของสีขั้นสูงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็น skin หมัด1เพชรนะครับเนาะ skin หมัดนะครับแค่1เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกอย่างในร้าน1เพชรหมดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ skin หมัดตัวนี้นะครับเนาะก็โคตรจะเท่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็น skin หมัดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคน และยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับ skin หมัดนะครับเนาะก็ยังมีทางด้านของนารูโตะด้วยนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนและนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของไอ้วอลหมาชิบะนะครับเนาะเป็นไอ้วอลตัวใหม่นะครับราคาแค่นี่เลยนะครับเนาะตัวนี้อภิเษษนิดนึงนะครับก็คือ43เพชรนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ beta และเป็นของใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไซส์แค่1เพชรเท่านั้นนะครับในการซื้อในเซิร์ฟ beta นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของอันนี้อัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกอย่างที่พี่อัปเดตเข้ามานะครับเป็นอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงนะครับแต่ราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับผนึกคิตตันนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงเหมือนกันนะครับเนาะและมาหลายชุดมากชุดขึ้นนะครับเนาะแล้วก็มีให้เราแลกเยอะขึ้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสิ่งของต่างๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับชุดแวมไพร์จะกลับมานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนชอบชุดแวมไพร์นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเร็วๆนี้จะมีการกลับมานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดแวมไพร์นะครับเนาะก็เตรียมตัวนะครับเนาะจะกลับมาแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังมีทางด้านของชุดเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่ามีการกลับมานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับที่ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับผนึกคิตตันนะครับจะมีการกลับมานะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตกลับมาเกือบทุกชุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนรู้หูพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการกลับมาหรือว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะกลับมานะครับก็โคตรสุดทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็ มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับสิ่งของที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาทั้งหมดหรือว่ากลับมาทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะชอบคลิปแนวนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็คือฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนคลิปนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับและพี่ขอแจ้งล่วงหน้าแล้วกันนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีตั้งค่าดึงหัวนะครับที่แบบว่าโคตรดีโคตรเฟี้ยวโคตรจ้าบมาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็มีให้แน่นอน 100% นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและถ้าคนไหนอยากเป็นสปอนเซอร์หลักในช่องนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเนาะยังว่างอยู่นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนสนใจนะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย